เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2554 เวลา 14 นาฬิกา นายกฤษณพรเสริมพานิช อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ เป็นประธานในการมอบสติกเกอร์ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 โดยมีนายโอภาสเพชรมณี ผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเป็นผู้รับมอบ ณ บริเวณชั้น 1 อาคารหอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ ซอยอารีสัมพันธ์ เพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ประดับตกแต่งสถานที่ราชการ อาคารบ้านเรือน โดยในส่วนขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ขสมก.กระทรวงคมนาคม นำไปประดับที่กระจกรถโดยสารประจำทางทุกคันที่อยู่ในการกำกับดูแล และประดับที่หน่วยงานขสมก.เพื่อเป็นการร่วมเทิดพระเกียรติและถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดปี 2554
ขั้นต่อไปที่กำหนดไว้แล้วก็คือในเรื่องของ บริษัทขนส่งบขส.เนี่ยนะครับ ก็กำลังนัดหมายกันนะครับว่าจะทำในเรื่องของการมอบตราสัญลักษณ์เพื่อจะให้ติดในรถบขส.ทุกคันนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีกลุ่มของรถแท็กซี่รถตุ๊กๆนะครับที่วิ่งอยู่ตรงนี้ครับก็คิดว่าอันนั้นก็คือโครงการต่อเนื่องตอนเรา จะมีการเชิญชวนมาแล้วก็รับตราสัญลักษณ์ไปประดับ นะครับ หลายท่านยังไม่เข้าใจว่าเวลาได้ไปแล้วเนี่ยจะประดับบ้านเรือนเนี่ยจะประดับตรงไหนอย่างไรระดับกับธงชาติวางยังไงธงชาติซ้ายหรือขวาอย่างไร เราก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับซึ่ง ประชาชนหลายท่านนั้น ถ้าอยากทราบข้อมูลเนี่ย ก็เข้ามาที่เว็บไซต์กรมประชาสัมพันธ์ได้ในกรณีที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เว็บไซต์ prd.go.th นะครับหรือว่าในกรุงเทพนั้นจะมาเอาข้อมูลที่ ศูนย์ประชาสัมพันธ์ซึ่งอยู่ในอาคาร หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์นะครับถ้าท่านมาที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ได้เนี่ยก็จะ มีทั้งเรื่องของข้อมูลมีทั้งเรื่องตราสัญลักษณ์ แล้วก็จะมีปฏิทินงานนะครับว่าในแต่ละเดือนนั้นเราจะมีงานเฉลิมฉลอง ในวาระนี้นะครับที่ไหนบ้าง